พี่บ่วงกับไนท์อ่ะน่าจะเคยได้ยินผมพูดคำนี้บ่อยๆ
อืม
it
ครับ
อืม
only has to work once ถูกป่ะการ
อืม
อะฮะ
ลงทุนการทำงานการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆทำไปยี่สิบโปรเจกต์เจ๊งสิบเก้าโปรเจกต์แล้ว work โปรเจกต์หนึ่งก็รวยแล้ว
ครับ
อือฮึ
แน่นอนการเล่นหุ้นปั่นนะ it only has to fail once
อ่าขอแค่
คุณ
อืม
พังครั้งเดียว
คุณ เก็บแบงค์ยี่สิบหน้ารถสิบล้อมาสิบยี่สิบครั้งกำไรมาตลอดคุณพลาดหนเดียวคุณหมดตัวละ
อืมครับ
อ้อ
เออก็ก็ขอให้ระวังให้ดีถ้าเล่นเอาสนุกหรือคุณไปเล่นอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างตอนที่เราเล่น Rise of Kingdom กันอ่ะ
อืม
อือฮึ
โอ้เหมือนอยู่ในยุคสามก๊กเลยแล้วผมเติมไปสองล้านอ่ะไอ้นายจำได้
ครับ ครับ
Oh my จำได้ดิพี่ <chuckles>
<laughs> ว้าว
โคตรปวดหัวเลยตอนนั้นน่ะ
ผมถามว่าวันนั้นน่ะถ้า Rise of Kingdom อ่ะมันไอ้พวกของที่ได้ในเกมหรืออะไรพวกนั้นมันเป็น เอ็น เอฟ ที ที่ซื้อได้ไอ้คนที่เล่นแบบผมมันก็ไปซื้ออยู่ดีถูกป่ะ
ครับ
อืม
แต่คนที่แม่ง play to earn จริงๆมึงก็ต้อง play to earn จริงๆคือค่อยๆเล่นค่อยๆสะสมทรัพยากรมาขายผม
ครับ
อืม
อ่าถ้ามันมี economic แบบนั้นให้ขายกันได้นะแบบนั้นน่ะมันก็พอจะเป็นการลงทุนก็คือเอาแรงไปลงทุนเพื่อเอาเงินหรือว่าต่อยอดอะไรก็ว่ากันไอคนที่พร้อมจะจ่ายเพราะเพราะว่ามันเล่นเกมมันก็มี
อืม
ครับ
อย่างนี้ economy มันถึง ครบ loop แต่ เอ็น เอฟ ที ที่พยายามจะโปรโมทกันทุกวันนี้ก็คือทุกคนต้องเอาเงินมาใส่ คือ
อืม
คือมันซ้อนทับกันพอดีกับ Ponzi scheme ไงมันเลยดูไม่ดี
อาอา
อื ม
ใช่ ๆ ๆ พี่ อืม
ถูกไหมมันคือมันคือคนใหม่ต้องเอาเงินมาใส่เพื่อให้คนเก่าอยู่ได้ซึ่ง
อืม อืม
อืม
อา
อนาคตอะผมเชื่อว่ามันต้อง evolve ไปไกลกว่านี้มันต้องมี
อืม
มันต้องมี system ของเกมมี economy ของเกมที่มันทำให้คนที่มาเพื่อเปย์ก็มีคนที่มาเพื่อทำมาหาแดกก็มีเพื่อให้มันอยู่ร่วมกันได้แล้วเกมถ้ามัน
อืม
อา
สนุกมันก็อยู่ได้นานๆแต่ตอนเนี้ย
อืมเก็ต
อืม
เก็ตพี่
ไอ้ที่มามา FOMO กันทุกวันเนี้ยผมมองไม่เห็นว่ามันต่างกับหุ้นปั่นตรงไหนอะ
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรดู fundamental ให้ดี
โอเคพี่
ขอบคุณครับ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะพูดอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
คือ เรื่องของที่พี่โรบอกว่าเก็บตังค์หน้ารถสิบล้ออะแต่ว่าพูดพูดในเรื่องของตัวเลขอะ พี่คิดว่าพอพูดในเรื่องของตัวเลขมันน่าจะเห็นภาพมากกว่า เพราะว่าคนเล่นหุ้นปั่นกับคนที่เล่น
ครับ
ปัจจุบันคนที่เล่นคริปโตแบบที่มันแบบคูณสิบคูณร้อยอ่ะ มันไม่ต่างอะไรกันจริงๆอ่ะทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์เป็นตัวเลขอ่ะมันจะเป็นแบบที่พี่โรเขาพูดนะก็คือ
อืม
มันแค่ต้องพังรอบเดียวอะแล้วเราก็จะขาดทุนหมดตัว
อืม
เออ หรือไนท์ไนท์คิดว่าไงเพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งไนท์ก็เป็นคนที่ชอบเทรดไนท์จะต่างกับพี่พี่จะเป็นคนที่ชอบซื้อแล้วก็ถือมากกว่า
<laughs> คือ คือ คือมันสับด้านกันอะ คือของพวกเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจจริง ๆ เว้ยพี่ คือสิ่งที่พี่โรพูดกับสิ่งที่พี่พูดใช่เปล่า
อืม
แม่งยิ่ง confirm ว่าแบบว่า เออ confirm ความเข้าใจ ถ้าสมมุติว่าคนเข้าใจมันก็จะเข้าใจไปในแบบแบบหนึ่งเลย ใช่ไหมพี่ คือผมอะ
อืม
ไม่มีความเข้า ผมมีความเข้าใจใน ใน Crypto น้อยกว่าหุ้นมากๆผมรู้สึกว่าผมแบบเข้ากับหุ้นได้ดีสุด
อืม
ๆ ไปเลย ใช่ไหม ในกับ Crypto ผมไม่เข้าใจเว้ย
เออ
แล้ว อ่า แล้ว <chuckles> แล้วไอ้รอมมันก็มาตบไหล่ผม แล้วมันก็บอกว่า "มึงรู้จักวงการนักซิ่งเปล่า?" <chuckles> มันมี มันมีคำพูดคำหนึ่งที่ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณแบบไม่มีความรู้มากพออะ ศึกษาแค่ในระดับที่เข้าใจได้อะ แล้วก็ซิ่ง ไม่ซิ่งก็ซี้ คำนี้เลยพี่ ตอนผมขึ้นมาอยู่บนบนบนเบาะเบาะ
ไม่มันมันมีอีกคำหนึ่ง ไม่รวยก็คุยไปเลย
<laughs> ไอ้ ไอ้รอม ไอ้รอมมันชวนผมแบบ แบบ แบบนั่งหลังอะ ไอ้เหี้ย แม่งแบบ <chuckles> ไอ้รอม ไอ้เหี้ย มอไซค์มึงดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไรนะเพื่อน ไม่ซิ่งก็ซี้เว้ย <chuckles> มันแบบตอน ตอนนั้นแม่งอย่างปั่นเลย ผม บอกตรงว่า แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่เก็บแบบแบงค์ ยี่สิบ หน้าสิบล้อ แล้วก็โด โชคดีที่โดนชนถาก ๆ อะไม่เจ็บมาก ไอ้รอมเคยโดนชนแบบหนัก
เออ
ๆ อยู่ ไอ้เพื่อนผมที่เป็นหัวแถวอะ ไอ้ตัวนี้มัน ต นักซิ่งมืออาชีพอะ ไอ้อย่างงั้นมันเรียกว่าการลงทุนเปล่า สุดท้ายหรือมันเป็นการพนัน เพราะมันรวยนะพี่ มันรวยแบบรวยโคตรเลยเว้ย
อืม
มันซิ่งแบบ มันแบบ มันอยู่ ๆ แบบตี สาม อย่างเงี้ย ตี สาม แม่งแบบกลุ่มเด้งขึ้นมา กลุ่มชื่อ อ ไม่ซิ่งก็ซี้อะพี่ <chuckles> เด้งมา เข้าเหรียญนี้ ไอ้เหี้ย เข้าเหรียญนี้ด่วนเลย มึงขายพรุ่งนี้ น่าจะ น่าจะประมาณพรุ่งนี้นะ แต่มึงเข้าเหรียญนี้ด่วนเลย มึงเชื่อกู เชี่ยมันไม่มีหลักเหี้ยอะไรเลย
อ่า
ผมแบบ ฮะ อะไรวะ ทำไมต้องเข้าเหรียญนี้วะ แล้วเข้าไปดูในเว็บนะ แม่งอย่างโง่เลยพี่ เว็บมันเหมือนเว็บแบบเด็กทำแฟลชอะ พี่เคยเห็นเด็กทำแฟลชเปล่า
เออ
แบบ <chuckles> ไอ้เหี้ยแบบ
นึกออก
แอะ ๆ ๆ แอะ อา <chuckles> คือแม่งไม่เป็นแอนิเมชันด้วยซ้ำอะ แม่งเหมือนแบบเอาตัวคนมาอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า <chuckles> ไอ้เหี้ย มันลอกสัสเลยอะแต่ว่ามันมีหลักการของมันนะพี่
เออ
เออ
คือ
อ๋อ ไอ้เนี่ย เราผมมาบอกว่าซิ่งเอามันเฉย ๆ ไม่แต่ไอ้เหรียญที่มันบอกให้ซิ่งอะมันได้จริง ๆ นะเว้ย ไอ้ตอนนั้นกูจำไม่ได้ว่าเหรียญอะไรที่กูซิ่งตามมันอะ
ไม่ ทีเนี้ยอ่ะเราเราลองเอาทุกอย่างที่เราพูดในวันเนี้ยมาวิเคราะห์ว่าอันเนี้ยมันคือพนันหรือลงทุนอ่ะ คือ
ไม่แต่ แต่มัน แต่มัน แต่มันมี Technical Analysis ไงพี่ คือไอ้คือเพื่อนผมอะชื่อไอ้ไซอะ
เอ่อ
มัน มัน Technical Analysis แบบ แบบ แบบเป็นงานอะพี่
อืม
แบบมันดู Candle อะไรอย่างเงี้ยได้ ว่าแบบว่า เออ
แล้วเขา ได้กำไรจากตรงนี้มา
Technical Analysis ในใน Short term อะ
จริง
ก็เยอะพอที่ไม่ต้องทำงานในชีวิตเนี้ยพี่
ๆอืม
อา เออพือคือ
เออ
Technical ที่ผม ผมไม่เก็ตเลยอะ ผมเคยนั่งฟังมันพูดแล้วผมไม่เก็ตเลยอะ มันก็เลยบอกให้ผมซิ่ง <chuckles> ไม่เข้าใจก็ซิ่ง
คือทีเนี้ยพี่ว่า
<chuckles>
ส่วนหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่าพี่บอกว่าวันเนี้ย พี่ยืมเงินพี่โล
อืม
ร้อยล้าน แล้วไปเล่นป๊อกเด้งหาคาสิโนสักที่หนึ่งที่แบบว่ารับเล่นป๊อกเด้งตาเดียวร้อยล้าน แล้วเล่นแล้วพี่ได้พี่คืนพี่โลร้อยล้านแล้วพี่เก็บไว้ตัวพี่เองร้อยล้าน
อืม
แล้วพี่บอกว่าเนี่ยอันนี้ลงทุนหรือพนัน เพราะว่าได้เงินมาเยอะนะ
<laughs> พนันพี่
อ่า ใช่สุดท้ายมันแยกแยะได้ว่ามันคือการพนันร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะล่ะ
อืม
ทุกคนเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้ ตัวเอ่อการที่ใช้รายได้มาเป็นตัวชี้วัดว่าอันนี้คือการลงทุนหรือการพนันอ่ะพี่ว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่าตะเกียไนท์บอกว่าอันเนี้ยเพื่อนผมรวยนะพี่ถูกปะคือไนท์อ่ะเอารายได้มาตัดสินถูกไหม
อืม อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกหลักการ
อืม
ทีเนี้ยถ้าสมมุติคุยกันในเรื่องของตัวเลขอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะมีโอกาสเสียเท่านั้นอันนี้คือค่าเฉลี่ยที่พี่มอง ในเรื่องของการ
อ๋อในเชิงแบบ Mathematics
อ่าในเรื่องของตัวเลขนะหมายความว่าอะไรสมมุติว่าไนท์ไปลงทุนในอะไรสักอย่างแล้วไนท์มีโอกาสที่จะได้สองเท่าส่วนใหญ่มันก็จะมีโอกาสที่จะเสียหารสองเหมือนกัน
อา
ถ้าสมมุติว่าไนท์ลงทุนในอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงมากๆอ่ะ
เออ
high risk high return อ่ะถ้าไนท์มีโอกาสได้สิบเท่าไนท์ก็จะมีโอกาสเสียหารสิบเหมือนกันถ้ายกตัวอย่างเป็นเลข
ก็คือในคอน ในคอนเซปต์ของพี่โลนั่นแหละว่า ถ้าสมมุติว่าไปอยู่หน้าสิบล้อทุกวัน
ใช่
เดี๋ยวก็ต้องมีโดน ถ้าคือไม่โดนชนมันก็โชคดีไปแต่ถ้าโดนชนก็คือมันก็ตายเท่านั้นเอง
ใช่ อ่า โดยโดยทั่วไปแล้วค่าเฉลี่ยมันจะเป็นประมาณนั้นถ้ายกตัวอย่างเป็นเลขอะสมมุติว่าไนท์มีเงินสิบบาทไนท์ไปลงในอะไรที่มันมีโอกาสที่จะได้คูณสองอะถ้าไนท์ได้ไนท์จะได้เป็นยี่สิบบาท
เก็ต อืม
แต่ถ้าไนท์เสียโดนหารสองเหลือห้าบาทถูกปะแต่ถ้าแบบเป็นสายซิ่งโดยแท้จริงอะมันจะไม่มองแค่คูณสองเว้ยมันจะมองคูณสิบหรือคูณห้าสิบอ่ะถ้าสมมุติยกตัวอย่างคูณร้อยไปเลย ไนท์ลงสิบบาทไนท์มีโอกาสได้คูณร้อยถ้าไนท์ได้
อืม อืม
ไนท์ก็จากสิบบาทเป็นพันหนึ่งใช่ปะ
อะฮะ
แต่ถ้าสมมุติว่าไนท์ลงสิบบาทแล้วไนท์โดนอ่ะมันก็ต้องหารร้อยจากสิบบาทก็เหลือสิบตังค์ถูกปะประมาณคิดเลขเร็วๆอันนี้ไม่รู้ถูกหรือผิดทีเนี้ยมันจะเป็นแบบที่พี่โลบอกเลยเว้ยสมมุติว่าไนท์ลงสิบบาทอ่ะแล้วไนท์ได้ห้ารอบอ่ะ รอบแรกจากสิบไปพัน
อืม
รอบสองจากพันไปแสนรอบสามจากแสนไปสิบล้านหรืออะไรก็ตามแต่ไนท์โดนสักรอบหนึ่งอ่ะจากกี่ร้อยล้านที่ไนท์บีอ่ะถ้าโดนหารร้อยอ่ะแป๊บเดียวมันก็จะลดลงมาเหลือแบบน้อยกว่าสิบบาทนึกออกไหม ถ้าตามหลักการการใช้ตัวเลขคิดอ่ะ
คืออย่างงี้พี่
แล้วสุดท้ายมันก็จะเข้าอีหลอบแบบที่พี่โลบอกอ่ะมันคือการเก็บตังค์หน้ารถสิบล้อเว้ยขอแค่โดนชนรอบเดียวอ่ะไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก่อนหน้านั้นมันหายหมด
คืออย่างงี้พี่
อ่าไหนไหนว่าไง
สิ่งสิ่งที่พี่พูดเนี่ยมันคือ นักซิ่งมือสมัครเล่นพี่
อืม <laughs> นักซิ่งตัวจริงจะไม่โดนรถสิบล้อชน
นักซิ่ง นักซิ่งมืออาชีพเนี่ยพี่ เขาไม่มีรถคันเดียวหรอกพี่
เออ <laughs> เขามีหลายคันเหรอ
<chuckles> พอดีบ้านผมแบบ แซด เอ็กซ์ อะสิ ร้อย คันน่ะพี่ ม อา ถ้าสมมุติว่าอย่างงี้นะพี่ ผม ผม ผมพูดในสิ่งที่ไอ้ไซมันเคยพูดกับผมนะ คือตัวมันอะต้องบอกว่ามันรวยมาจาก มันรวย มันรวยมาจาก Technical มันรวยมาจาก Day Trade นะพี่ แต่ผมอะไม่เข้าใจหลักการของ
อืม
Day คือผมเข้า ผมเข้าใจ Technical Analysis แต่ผมไม่เข้าใจหลักการแบบ คือหลักการในการใช้ชีวิตของการ Day Trade อะพี่ นึกออกเปล่า เพราะเรามีชีวิตของเรา
อืม
เรามี stream ที่เราต้องทำ ใช่ไหมพี่ ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถนั่งจ้องจอทั้งวันได้มันเครียด
อืม อืม
แต่ว่าบางคนมันสนุกกับสิ่งนี้ไง นึกออกเปล่า ไอ้ไซเพื่อนผมมัน มัน มันทำสิ่งนี้ได้ดี มันมันรู้หลักการ
อ่า
มันเป็นงาน มัน enjoy ส่วนซิ่งอะมันคือความสนุกของมัน แต่มันบอกว่าซิ่งอะมันก็ไม่ใช่ว่ามึงจะอยู่ไม่ได้ด้วยการซิ่งนะ
อ่า ไม่แต่แต่พี่เข้าใจว่ามันมีเขาเรียกว่า
ถ้ามึงซิ่งเป็น
financial instrument ที่มันลึกกว่านั้นถ้าสมมุติว่าเราไปหาข้อมูล มันจะมีพวก option มีพวก
อา
future มีพวก short มีพวก long มี put มีอะไรพวกเนี้ยที่เขาเรียกว่าจะสามารถ limit loss ของเราได้หรือว่าเรากำหนดได้ว่าเราจะเสียไม่เกินนี้
อืม
นึกออกใช่ไหมผมผมเข้าใจว่ามันมีพวกส่วนนั้นอยู่แต่
ผมขออนุญาต
ครับผม
อาอะไรพี่
ในวันที่พี่ใช้อุปกรณ์ทางการเงินเขาเรียกเครื่องมือทางการเงินพวกนั้นเป็นจนครบแล้วชำนาญน่ะพี่ไม่ได้ซิ่งแล้วไงพี่ลงทุน
อ่า อ่า
เออ
ใช่ถึงถึงได้อยากจะบอกว่าพอพอคุณไปถึงจุดนั้นอ่ะมันก็คือมันเลยมันเลยนิยามที่เราเพิ่งคุยกันไปแล้ว
แต่ แต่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 สำหรับไอ้ไนท์เมื่อกี้นายไม่เคยดูข่าวเหรอตรงทางด่วนอ่ะที่มีรถเก๋งวิ่งเข้าไปซัดมอเตอร์ไซค์ทีสิบยี่สิบคันนะ
ไม่
<laughs>
<laughs>
ต่อให้จะมีรถกี่คันบางครั้งมันก็มันก็มาแบบล้อแบบตีนผีอะ
เออ ไอ้เหี้ย คือ มันคือ มัน มัน ถ้าอย่างเงี้ย คอนเซปต์ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ย ถือว่าเป็นการพนันถูกไหมพี่ มันเคยบอกผมนะว่าแบบว่า
ใช่ ไม่ทีนี้ทีนี้อยากอยากจะพูดอย่างสุดท้าย
อา อา ยังไงพี่
คือมันไม่ใช่ว่ามันจะเสียทุกคนในหนึ่งล้านคนอ่ะมันอาจจะมีคนที่ทำแบบนี้แล้วรวยสักสามคนอ่ะมันก็อาจจะมีนึกออกไหมแต่ว่าถ้ามองในมุมตัวเลขอ่ะเราจะเอาคำพูดของสามคนอ่ะมาใช้แทนหนึ่งล้านคนอ่ะอีกเก้าแสนกว่าคนที่เสียไปอ่ะมันไม่ได้
อา
เข้าใจใช่ไหม
เรื่อง
เอ่อ
ไม่พี่
นี้มีในหนังสือเลยนะที่เคยให้ไนท์ไปอ่าน
ว่าว่าพี่โรพี่ อืม
เรื่องนี้มีในหนังสือชื่อ Random Walk
คืออะไรนะพี่
สมมุติ
Random Walk เดินมั่ว
สมมุติคุณ
ๆ เหรอพี่?
อ่า ใช่สมมุติคุณเอาคน หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนมานะแล้วให้มันแบบแทงแทงถูกแทงผิดอ่ะแล้วก็คนเสียก็เสียหมดคนได้ก็ได้เงิน double อ่ะแทงสิบครั้งมันจะมีคนหนึ่งรวยขึ้นเป็นพันเท่าเลยที่เหลือหมดตัวหมด
อืม
อืม
Squid Game นี่หว่าพี่
แล้วคุณ แล้วคุณคิดว่าไอ้คนที่มันรวยพันเท่าเนี่ยมันรวยเพราะมันลงทุนเก่งหรือว่ารวยเพราะมันฟลุกอันนี้คุณต้องเอาไปคิด
อื
อืม
ม
อ่าทีนี้พอเปลี่ยนมีเดียมจากการแทงถูกแทงผิดมาเป็นการเล่นแบบเหรียญซิ่งมันก็ต่างกันไม่ต่างกันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนถูกไหมอ่าวิจารณญาณโอ้อยากจะย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้จะพูดให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่อพูดให้คิดน่าจะดีที่สุดนะฮะคิดแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันอืม
อืม อืม ครับผม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้จะพูดให้ใครซิ่งนะครับ แค่บอกว่าการซิ่งเนี่ยมันเป็น
<laughs> คือแบบเวลาแบบสายลมมันปะทะหน้าแล้วมันรู้สึกว่าเรามีชีวิตนะเวลาที่แบบสิบล้อมันเฉี่ยวแขนเราไปนิดนึงอะมันรู้สึกว่าเราได้โกงความตายแล้วเราแบบ
วิถีของลูกผู้ชาย <laughs> <laughs>
กูอยู่เหนือโลกเอ้ยผมเข้าใจความรู้สึกนั้นพี่เข้าใจเพราะว่าพี่ก็เคยเป็นมาก่อน
พี่หมวกชอบปั่นพี่หมวก ปั่นประสาท
พี่อยากจะบอกว่าน่องพี่อะมีรอยท่ออยู่
ครับ <laughs>
<laughs> เฮ้ยคือคือที่ผมมาพูดอะมันไม่ใช่ว่าผมไม่เคยรู้อะไรพวกนี้มาก่อนนะเว้ยคือแบบบางครั้งเนี่ยคนอื่นก็เตือนเนี่ยพี่โลก็พูดแบบเก็บเงินหน้าสิบล้อมันไม่ปลอดภัยหรอกแต่ว่าเราก็ดื้อเราก็คนดื้อ
<chuckles> ไม่ซิ่งก็ซี้ <laughs> ไม่แล้วพี่โรพูด
มัน
พูดประโยคเนี้ยมาตั้งแต่ปีแรกที่รู้จักกันนะพี่สาม
เออใช่
ปี
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปขึ้นมอไซค์เนี่ยป่านนี้เราก็อาจจะมีรถเก๋งขับแล้วแต่ถามว่าขับรถเก๋งอ่ะมันก็ไม่มีสายลมปะทะหน้าไง
<laughs> มันไม่ มันไม่ได้วิถีชีวิตอะพี่
<laughs>
ของลูกผู้ชายอะ เข้าใจเปล่า ไม่ซิ่งก็ซี้พี่ <chuckles>
<laughs>
ไอ้เหี้ย เออยอมรับว่าตอนนั้นมันก็
ไม่แต่คือแต่
มันก็สนุกจริง ๆ อะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเรารู้ตัวไงว่าโอเคตรงเนี้ยเรา มันมันเหมือนกับคุณซื้ออะไรที่ฟุ่มเฟือยอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าคุณรู้ตัวว่าคุณซื้อได้อ่ะ
อืม
เอ้ยมันแบบว่ากระเป๋าใบละล้านสำหรับคนที่มีเงินหมื่นล้านอ่ะมันก็ได้
อืม
อ่าอย่างอย่างของผมเนี่ยผมไปลองเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่าโอเคกูมีห้าแสนกูจะลงห้าแสนเลยไม่ไม่รวยก็คุยไปเลย
อืม อืม
แบบคูณคูณยี่สิบกูได้สิบล้านเลยไม่ใช่ผมก็แบบเฮ้ยพันสองพันแบบลองลองแบบ เอาเท้าแหย่น้ำร้อนอย่างเงี้ยเออถ้าใครอยากลองใครอยากลองแบบสายลมปะทะหน้าก็แบบ มันมันควรจะต้องคุณต้องประเมินตัวเองอ่ะเออ มันเหมือนคุณซื้อความสนุกแหละผมมองนะ <laughs> ถ้าพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างกับการพนันแล้วปะมันก็เหมือนแบบเราเอาเงินไปเล่นไพ่เราไม่ได้หวังจะได้เงินอ่ะ พี่เคยได้ยินมันเป็นคำพูดหรือเป็นเพลงสักอย่างเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไปเล่นพนันน่ะไม่ได้อยากจะได้เงินหรอก
แสดงว่าคอน อะฮะ อา
แต่ว่า
อยากจะได้ความสนุกเหรอ Thrill เหรอ?
อยากจะ อยากจะได้ความสนุกเอออยากจะได้แบบความสนุกเออ
อา เปลี่ยนหัวข้อเป็นนักซิ่ง versus นักลงทุน
<laughs>
ไม่ ไอ้ ไอ้ ไอ้พวกนักพนันมันก็คือนักซิ่งเนี่ยแหละครับเอาจริง ๆ อะผีพนันทั้งหลายมันก็คือนักซิ่งอะ
เออ
คนที่อยากรว่ยในแบบ
ใช
แบบทางลัดอะ ก็เป็นนักซิ่งกันทั้งนั้นแหละ
อืม
<chuckles> คือ ไม่ แสดงว่าประโยคต่อไปเนี้ย พี่ว่าเป็นการ เป็น เป็นการพนัน ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วในใจผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการพนันแหละ <chuckles>
อ่าอ่า
อ่า เพื่อนผมมันบอกว่า เอางี้นะ คุณพอจะมีเงินเยนอยู่สัก สัก ล้านหนึ่ง เปล่าล่ะ <laughs>
<laughs> จะมีเงินเยนล้านหนึ่งอะ <laughs> ชีวิตนี้ก็สบายอยู่แล้วอะใครใครที่มีเงินเยนล้านหนึ่งอะแสดงว่าเงินในกระเป๋ามันก็ต้องเยอะกว่าอย่างน้อยๆมันก็ต้องแบบว่าห้าล้านป่ะ
<chuckles> ผมก็แบบ <tsk> เออ มันก็ไม่ ไม่ได้ถึงขั้นนั้นว่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า อยากให้มีมันก็พอจะแบบทำงานให้มันมีได้อยู่นะ คุณฟังผมนะ คุณขึ้นมอไซค์นะ แล้วคุณไปขับตามหาเว้ย ตามหารถ ร้อย คันเว้ย แม่งก็ต้องมีคันหนึ่งนั้นน่ะที่แม่งรวยเชื่อผม คุณวิ่งไปเลยเว้ย ตามหา เอ็น เอฟ ที ตามหาเกมเหี้ย ร้อย เกมอะ มีเกมหนึ่งอะแม่งรวย คุณเชื่อผมดิ <chuckles>
<laughs>
เอาอย่างงั้นเหรอวะ ไม่ซิ่งก็ซี้เปล่าวะ <chuckles> พนันเปล่าพี่ อย่างงี้พนันเปล่า หรือว่าเป็นการลงทุนพี่ ตั้ง ร้อย อย่างนะกระจายความเสี่ยงนะเนี่ย <chuckles>
อันนี้คือใครเป็นคนพูดเนี่ย
<laughs> เพื่อนผมที่มัน <chuckles> ที่มัน ไอ้นี่แหละ ไอ้ไซต์นี่แหละ
เออ
<chuckles> ไม่ แต่ตัวมันพูดเป็นเรื่องตลกนะพี่
อืมเข้าใจ
ตัวมันพูดเป็นเรื่องตลกว่าแบบว่าแบบ แต่แต่
inside joke
แต่มันก็เป็น แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของมันนะว่า
อืม
ของพวกเนี้ยมันจะมี ไซเคิล Vicious Cycle อะพี่
อืม
ว่าแบบว่า อ่า เหรียญพวกเนี้ยมัน มัน มัน ถ้าสมมุติว่าจะให้ละเอียดกว่านี้หน่อย ก็คือคุณไปศึกษาเอาตัวเกม top ๆ มา มีแบบมี หมื่น เกมอะ เอาตัวเกม top ร้อย มา
อืม
มันจะมีแบบอย่างน้อยอะสักเกม สอง เกมที่แม่งรวย แล้วแค่นั้นมันก็พอแล้วอะ เพราะถ้าเกมนั้นแม่งแบบ ร้อยเอ็กซ์ แบบ Crypto Base อย่างงั้นน่ะ แล้วแบบพี่ซื้ออะตอนที่มันเป็นแบบ
อืม
แบบ แบบ white whitelist อะ คือกำลังแบบ
เออ
เกณฑ์คนไปซื้อเหรียญล็อตแรกอยู่เลยอะ ซื้อแบบศูนย์จุด
เออ
แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อะ แล้วเหรียญมันขึ้นไป ร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย หาแค่ตัวเดียวในนั้นน่ะ
อืม
แบบคุณซื้อไปแบบ หมื่น เหรียญอะ ศูนย์จุดหนึ่ง หมื่นเหรียญใน ร้อย เกมอะ มีเหรียญหนึ่งแม่งขึ้นไป ร้อย อะ ก็รวยแล้ว
อืม
แต่มัน มันพูดในเชิงสถิติไงพี่ แต่ตัวมันไม่ได้ทำนะ มันแค่พูดเฉยๆ
อืม
ว่าแบบว่า เพราะ เพราะว่ามันพยายามอธิบายให้ผมใช่เปล่า แต่ผมไม่ get ไง ยิ่งฟังผมยิ่งไม่ get อะ ยิ่งฟังผมยิ่งแบบ
<laughs>
เออ อะไรวะ งงไอ้เหี้ย แล้วสรุปว่าทำไมกราฟนี้ แล้วพอเป็นตัว W แล้วมันต้อง มันต้องเด้งวะ ทำไมมันพอเป็น W แล้วพอตัวนี้มันแตะกับตัวนี้แล้วทำไมมันถึงต้องเด้งอะ
อ่า
มันเอาอะไรมาพูดว่ามัน มันต้องเด้งอะ มันจะไม่เด้งไม่ได้ อะไรเงี้ย มันก็ มันก็แบบมีเหตุผลของมันไง แต่ผมแบบ <sucks teeth> ผมแบบถนัดในการทำ
<laughs>
Fundamental Analysis มากกว่า นั่งดูทีม Dev นั่งดูแบบว่าหลักความเป็นไปได้ว่าแบบว่า เออ เกมแบบเนี้ยมันน่าจะถูกจริตของคนนะ
อืม
เออ ให้ ให้ผมนั่งจ้องแบบ ไอ้ Fear Fear กับ Greed อะ ไอ้ที่แบบเป็นเป็น
อ่า
Emotion Driving เออ
ฝัด fear uncertainty แล้วก็ doubt
เออ ผมผมว่าผม ผมยัง ไอ้ ผมว่าผมยังถนัดกว่าเลยอะ กับการแบบนั่งแบบฟัง
อืม
Technical Analysis ที่มันพูดอะ
อืม